บอกตรงๆผมยังไม่เคยเห็นอ้น พอเห็นแล้วมันน่ารักมากเลยขนเขาปุกปุยดีจังเลยครับผม โอ้น่ารักมากเลย
นี่มัน
เอ้าพี่
มีตัวเดียวมีสองตัว
20,000 พี่ตายแล้วน่ะ
นอนหลับลึกหลับลึกตอนนี้
เอ้า เอาก็คือเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ขาย
ใช่ใช่
เออ
ไม่มีราคาแล้วดีกว่า
เอาพูดกันง่ายๆเท่าไหร่ก็ไม่ขายไม่ใช่ว่า
ใช่ เอา ไปทำพันธุ์ดีกว่าแต่ก่อนเคยเปิดไป
20,000 อ๋อ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ ผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมการเลี้ยงอ้นนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยเห็นอ้นกันหรือเปล่านะครับ มีความน่ารักมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ จังหวัดอุดรนะครับอำเภอกุมภาวาปี เดี๋ยวเราเข้าไปดูความน่ารักของอ้นกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับ พี่บอยครับทำอะไรอยู่นอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมพี่บอยช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
บอยชัชวาล โภคาพานิชครับผมอยู่ จังหวัดอุดรธานีอำเภอกุมภวาปีครับผม
ครับกำลังทำอะไรอยู่เนาะพี่บอย
กำลังดูอ้นนี่แหละครับให้ดูความเรียบร้อ้ยเขาทำอะไรอยู่
โอ ย นี่พอดีพาเพื่อนๆมาชมอ้นนะครับเพื่อนหลายคนคงไม่รู้จักอ้นนะครับ ว่าอ้นเขาน่ารักแค่ไหนนะครับ ก็เลยขออนุญาต พี่นะครับ
อันนี้เป็นอ้นใหญ่ครับผม
โอ้
อ้นสายพันธุ์ใหญ่
โอ้ยเขาน่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆโอ้โหดูครับ เขาตัวอ้วนน่ารักดีจังเลยครับเขาเชื่องทุกตัวไหมครับพี่อย่างนี้
อยู่ถ้าเกิดอยู่เนี่ยเชื่องทุกตัวครับ
อันนี้ผมสามารถแตะเขาได้ใช่ไหมพี่
ได้เลยครับได้เลยครับจับเลย
ลองจับดูหน่อยเพราะว่าผม บอกตรงๆผมยังไม่เคยเห็นอ้น พอเห็นแล้วมันน่ารักมากเลยขนเขาปุกปุยดีจังเลยครับผม
ครับ
โอ้น่ารักมากเลยนึกยังไงครับพี่ถึงมาเลี้ยงอ้นนะครับ
คือบังเอิญไปเจออยู่ใน YouTube ครับเลยเอามาเลี้ยงเล่นๆเลี้ยงน่ารัก
เลี้ยงน่ารักเนาะ
ธรรมดาแต่ทีนี้พอทำไปทำมาแล้วเอ้ย มันเป็นอาชีพได้มันเป็นอาชีพเสริมเราได้ไงอันนี้เป็นอ้นเผือก
โอ้ย
ตาดำ
ตัวนี้มันเป็นสีขาวงี้เลยครับพี่
ใช่ครับขาวทั้งตัวเลยครับพี่ ขาวทั้งตัว
ครับ แล้วอ้นนี่เขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมปะครับพี่
สัตว์นี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ
อย่างนี้มันต้องแบบผสมพันธุ์มันต้องอาศัยเพศมีตัวผู้ตัวเมียใช่ไหมครับพี่พอจะแบ่งผมดูได้ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมใช่ใช่ ใช่ได้ครับพี่ อันนี้กำลังเอาไว้เอาผสมกันอยู่จับคู่กันอยู่
อ๋อ
จับคู่กันประมาณ 3-4 วันถึงหรือมากกว่านั้นครับ
อันนี้ผมขอทายได้ไหมพี่ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ได้เลยครับพี่ <laughs> ครับ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะโอ้มันน่ารักทั้งคู่เลยเนาะมันก็
ครับ คือถ้ามองแบบนี้แทบจะดูไม่ออกนะครับว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ผมว่าผมแยกไม่ออก
เพราะว่าอาจ ตัวผู้อาจจะเล็กกว่าตัวเมียหรืออาจตัวเมียอาจจะเล็กกว่าตัวผู้มันบอกไม่ถูกครับหรือคือเราต้องดูเพศเขา
อ่า
อันนี้ก็ง่ายๆเลย ยกหางขึ้นมาเลย
อ๋อคือวิธีการ
จะจับดูเลย ครับ
จับเขานี่ยกหางใช่ไหมครับ
ครับจับหางจะปลอดภัยที่สุดคือจับหางครับ
อืม
คือตัวเมียเขาจะมีนมมีราวนม
มีราวนม
และเขาจะมีรูอยู่สองรู อยู่ตรงนี้เขา
อันนี้คือตัวเมียนะครับ
นี่คือตัวเมียครับ ส่วนตัวผู้ ส่วนตัวผู้เขาจะมีไข่
โอ
เห็นไข่เลยแต่นมก็จะมีเหมือนกันนะครับ
้นี่นี่นี่ มีนมแต่ว่านมเขาขึ้นไม่เยอะเหมือน
ใช่ใช่เหมือนตัวเมีย
แต่ว่าสังเกตง่ายๆเลยคือจับมาก็รู้แล้วว่าตัวผู้ตัวเมียเนาะมันแยกเพศได้นะครับ
คือไข่ ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ไอ้บ่อนี้ทำไมมันอยู่คู่กันงี้พี่กำลังจะเพาะพันธุ์
กำลังผสมใช่กำลังผสมกันอยู่ครับ
อ๋อกำลังผสมพันธุ์เราก็จับผสมพันธุ์ง่ายๆก็คือจับเขาขังไว้เป็นคู่อย่างเงี้ยในบ่อคู่เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับจับคู่ให้เขาเลย
หลังจากผสมพันธุ์แล้วอีกประมาณเท่าไหร่ถึงจะคลอด
อ๋อ ถ้าเขาติดแล้วประมาณ45 วันนับไปเลย45 วัน
45 วันก็ประมาณเดือนครึ่งเอง
ใช่ใช่ครับเดือนครึ่ง
ออกลูกครั้งละกี่ตัวพี่
ออกลูกครั้งละหนึ่งตัวที่ผมได้มาคือหกตัวคือเยอะสุดของผมแล้ว
โอ้6 ตัว
ใช่ครับปีหนึ่งเขา คือผสมได้ประมาณสามรอบ
ปีหนึ่งปีละ3 ครั้งเลยเหรอครับพี่
ใช่ใช่ครับพี่ครับ
ถ้า อันนี้พี่เริ่มเลี้ยงตั้งแต่กี่คู่ครับเอามาเยอะไหมครับ
เอามาคู่เดียวครับเริ่มแรกคือคู่หนึ่ง
นี่ นี่เต็มฟาร์มขนาดนี้ใหญ่
คือ
โอ้โหไม่รู้กี่บ่อโอ้นี่จากคู่เดียวนะครับ
จากคู่หนึ่ง
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะ
คือเริ่ม
ได้ขนาด
คือเริ่มมาเพาะมาเรื่อยๆครับคือนำเข้ามาแล้วก็มีคนมาขอแบ่งก็แบ่งไปด้วยธรรมชาติเขาอยู่ใต้ ต้นไม้
อืมแต่
กอพงกอไผ่ไปประมาณนั้นนะครับกินรากไม้ไผ่เป็นอาหารหลัก
อ๋อ อยู่ที่ฟาร์มนี่พี่ให้อาหารอะไรเขากินนะครับเลี้ยงยากไหมเอ่ย
หลักๆคือเลี้ยงอ้นนี่เป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วครับ คือหลักๆก็คือไม้ไผ่กับอ้อย
ไม้ไผ่หมีแพนด้านะพี่กินไม้ไผ่อันนี้มันอ้นนะพี่ใช่ป่ะมิ
ครับ กิน กินไผ่ทั้งลำไปเลยแบบนี้นะครับ
อย่างเงี้ยพี่ลำใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ครับลำใหญ่แบบนี้เลย
เขาแทะเหรอครับ
เขาแทะครับเป็นสัตว์ฟันแทะ
สัตว์พันธุ์แท้
ครับผม
คือไม่ใช่เหมือนไอหมีแพนด้ากินแต่ใบไม่ใช่ใช่ไหมพี่กิ่งเล็กๆอันนี้กิ่งใหญ่ก็กินได้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือกินเป็นลำเลยให้เขาเป็นลำไปเลยเขาจะ
โอ้
คือเขาจะฝนฟันเข้าไปด้วยในตัว
อืม
ให้เขาฝนฟันเข้าไปด้วย
แล้วก็อะไรอ้อยด้วยเหรอครับพี่
อ้อยด้วยครับ
แล้วพวกหญ้าพวกอะไรเขาจะกินไหมพี่ถ้าเขาเป็นสัตว์แทะเงี้ย
กินครับกิ นหญ้าเนเปียเป็นผมว่าน่าจะเป็นหญ้าทุกชนิดนั่นแหละเขากินแต่ผมอยู่แถวแถวบ้านผมมันไม่มีผมก็เลยไม่ได้ให้เขา
อืม อาหารเสริมอะครับพอจะมีไหมถ้าแบบ
อาหารเสริมของผมอยู่นี่กินอาหารหมาครับ
อาหารหมา
ครับใช่อาหารหมามันจะช่วยเสริมพวกขนให้เขาสีขนเขาสวยหน่อย
อืม
เป็นอาหารเม็ด ให้เขาแทะได้ ครับ
อืม
คือถ้าเป็นอ้นป่าเขาจะไม่ ประมาณ3 โล3 โลกว่าๆ3 โลนิดๆแต่หน้าเขาจะเป็นแหลมๆ
อืม อืม
จะต่างกันอยู่ครับกับอ้นที่มันเอามาเพาะพันธุ์เองเพราะว่ามัน เลือดเขามันคิดอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ คือดูจากขนเขาแล้วมันจะต่าง
ครับ อืม
จากอ้นป่าเยอะเลย
โอ้ ผมอดใจไม่ได้ผมขอสัมผัสอีก
ได้ได้ได้เลย
อืมน่ารักจังเลยตัวเธอ
ประมาณ30 กว่าวันผมก็หย่านมแล้วครับหย่านมจากแม่เขาแล้ว
หมายถึงว่าคลอดมาได้30 กว่าวัน
ใช่ครับ 30 กว่าวัน
อัน นี้คือ30 กว่าวันเหรอพี่
ใช่ใช่ครับตัวเล็กเนี่ย
นี่
ประมาณ30 กว่าวัน
โอ้ย
เนี่ย
ดูแอปเบลมากเลยอ่ะ
ครับ เนี่ย
จะว่าเหมือนหนูมันก็เหมือนนะพี่ตัวน้อยๆแต่ว่าคนละสายมันคนละเขาเรียกอะไรคนละสายพันธุ์เลยใช่ไหมพี่อ้นกับหนู
เหมือนเหมือนครับเหมือน แต่หน้า ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่หน้าเขาจะสั้นหน่อย
30 วันเดือนหนึ่งก็ถือว่าตัวโตนะครับเนี่ย
ครับ
ก็โอเคนะครับ
คืออ้นเขาเนี่ย เขาแทะเป็นตั้งแต่อายุตั้งแต่เขายังไม่ลืมตาครับพี่ตั้งแต่ อายุตั้งแต่20 วันเขาก็แทะไม้ไผ่ได้แล้ว
อือหือ
ยังไม่ลืมตาเขาแทะเป็นแล้วครับไม้ไผ่อ้อยข้าวโพดพวกนี้คืออ้นเนี่ยอายุพร้อมผสมเขาเลยก็คือ12 เดือนครับหรือ1 ปี บวกลบ บางตัวก็อาจจะ10 เดือน11 เดือนก็สามารถผสมได้ของอ้นเนี่ยเขาจะอยู่ที่สีเขา
เท่าไหร่เอ่ย อืม
ถ้าสีสวยๆสีแบบนวลๆหน่อย
อืม
ราคาก็จะคือราคา standard เลยก็คือ5,000
โอ้ 5,000
4,500 5,000คู่หนึ่ง
อืม
แต่ถ้าสีสวยๆมันนี้ก็อาจจะ6,000 7,000
มัน
ครับ
คือมันเป็น สัตว์ที่สัตว์เลี้ยงสวยงามเนาะพี่เนาะมันองค์ประกอบมันหลายอย่างเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วแต่ราคาด้วย
แล้วก็ แล้วแต่บางตัวก็ออกที่มันชัดเจนเลยสีสวยไปเลยก็หลักหมื่น
โอ้หลักหมื่นก็มี
ครับคือถ้าได้สายพันธุ์ดีๆไปก็มันโอกาสจะมาเผือกมันก็เยอะอย่างนี้ก็ 20,000 กว่า
อืม โอ้
หย่านม
เดี๋ยวนะพี่ผมฟังผิดหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้นะคือ
ครับผม
อันนี้คือ20,000ตัวนี้20,000ได้ใช่ไหม
ตัวนี้อายุเขาเยอะแล้วครับน่าจะ ผมไม่มีราคาให้แล้วตอนนี้
เอาก็คือเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ขาย
<laughs> ใช่ใช่
เออ
ไม่มีราคาแล้วดีกว่า
เอาพูดกันง่ายๆเท่าไหร่ก็ไม่ขายไม่ใช่ว่า
ใช่ เอา ไปทำพันธุ์ดีกว่าแต่ก่อนเคยเปิดไป
20,000 อ๋อ
คู่เนี้ยมัน
ครับ
เป็นคู่มันมีคู่กัน
อืม อันนี้ให้ดูให้ชมความงามเฉยๆนะเพื่อนๆอย่ามาไอ้ <laughs> นั่นนะเพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันแก่แล้วไม่อยาก ปล่อยไม่อยากอะไรจริงๆไม่ใช่หรอกครับพี่เขาหวง อ่า
ไม่ได้ห่วงแล้วมัน
เอ้าพี่
มีตัวเดียวมีสองตัว
20,000 พี่ตายแล้วน่ะ
นอนหลับลึกหลับลึก
เอ้า เอาเขาหลับ
ครับ
ท้องไอ้ขายชี้ฟ้าอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
ครับนอนแบบสบายใจเลย
อืม เขาก็ จะกินกับนอนแล้วก็โชว์ความสวยงามให้เราหลงไหลอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ครับประมาณนั้นครับประมาณ
มีช่องทางไหนให้ติดต่อได้บ้างครับผม
มีเบอร์โทรศัพท์ครับผม 094-469-2093
ครับ
ครับโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงส่วน Facebook ก็ขึ้น อยู่ด้านล่างครับ
เอาวันนี้ก็ขอบพระคุณ
ยิงมาได้ตลอด
พี่บอยมากนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับอุ้ยตัวเองไปอยู่กันด้วยกันเด้อ น่ารักขนาดเลยนะพี่เนาะ
ครับ เชื่องเชื่อง